เอาได้แล้วบาดนี้เอาเลย
ถ่ายยางไงถ่ายยาง บอกให้เบิร์เก้านะ
โอ้ครับครับครับ
ถ่ายไงถ่ายไง
ครับ โอ้ ครับ นี่ก็จะมา ไม่อยู่ครับ เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอเคครับ หรือยังไงครับ โอ้ เอ๊ะหรือยังไง เดี๋ยว เนี่ยครับโฉมหน้าคนขับ ครับมึงเห็นกล้องไหมครับ
ถ่ายพ่อแม่ถ่ายพ่อแม่ ถ่ายพ่อแม่
โอ้ ครับ
เฮ้ยไปละไป
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ได้ยังได้ยัง โอ้บ่ได้ <laughs>